สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะโจ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เพชรครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวิลแชร์แบ่งปันจากล้อหมุนนะคะ
วิลแชร์ครับ ครับผม
วันนี้นะคะเราก็มาเปิดกันที่ทุ่งหญ้าเขียวขจี ดูเหมือนว่าจะเป็นชานเมือง
แต่จริงๆไม่ใช่เลย เพราะว่าแขกรับเชิญที่ผมจะพาคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะ
กับพี่เพชรเนี่ยไปรู้จักเนี่ย
ค่ะ
โอ้ทันสมัยมาก
เหรอ
เป็นผู้หญิงที่ไม่ได้ทุ่งหญ้าแบบนี้นะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลย
ไม่ได้เกี่ยวเลย เพราะว่าเขาใช้โลกออนไลน์
อ๋อ
สมัยนี้ต้องเรียกว่าโลกดิจิทัล
อย่างนั้น
ให้มีความทันสมัยมากขึ้น
มันเป็นสิ่งที่ดีนะ เนื่องจากว่าคนพิการทางร่างกายแบบนี้บางทีก็เดินทางลำบาก
ใช่
ใช่ เพราะฉะนั้น
เขาก็ทำธุรกิจออนไลน์ได้
สามารถทำงานที่บ้านได้ work at home
Work at home
โอเค
พูดภาษาอังกฤษต้องชัดนะ ครับ
work at home
ใช่แล้วจะพาคุณผู้ชมกับพี่เพชรเนี่ย
ค่ะ
พาไปรู้จักครับ
ค่ะ งั้นเราไปกันเลยไหม
ไปเดี๋ยวพาไป Come on
ค่ะ เราพาไปนะ
Come on
ที่อยู่นี่
Come on แล้วชื่อเพชรน้ำหนึ่งจะสวยไหม
ประเภทน้ำหนึ่ง นี่ไง
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมสวยจริงๆด้วยสวัสดี
คุณเพชรคุณโ
แก้มแดงมา
ครับสวัสดี
จ
เลย
ยินดีต้อนรับค่
ครับ โอ
ค่
ะเชิญ
้
ะ
เข้ามาคุยในบ้านก่อนได้นะคะ
สวยมากเลยต้องถอดแว่นดูเลยเนี่ย
โอเค อย่างนั้น
โอ
ใจ้ว่า
ตลอด อะไรวะ
จะใส่แว่นนะทิ่มตา
ตกใจหมดเลย บ้า หน้าตาดีดี งง
เข้าไปคุยในบ้าน
เฮ้ยมันมีหลุมนิดนึงอ่ะ
เข้าไปคุยในบ้าน
เชิญเข้ามาคุยในบ้านได้เลย
เราขึ้นเอียงๆพี่ขึ้นเอียงๆได้ไป
เดี๋ยว
ฮึบ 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 มาเขาทำทางลาดไว้ให้แล้ว
คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยนะคะ เรามาอยู่กับแขกรับเชิญในรายการวันนี้ของเรา
ครับคุณชมพูนุชนะครับ
ค่ะ ให้คุณแนะนำตัวเองก่อน
คุณชมพูนุชแนะนำหน่อยครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะชมพูนุชกลินทะนะคะชื่อเล่นนุชค่ะ
โอ้งั้นขออนุญาตเรียกคุณชมพูนุช
เออ นุชสิคะต้องเรียกนุชค่ะ
อ๋อต้องเรียกคุณนุชขออนุญาตเรียกคุณนุชนะครับ
ค่ะ ต้องเรียกว่านุชค่ะเขาเรียกกันชื่อเล่น
ครับ
ไม่ต้องยาว
อืม
เอาไม่รู้เราให้เกียรติแขกรับเชิญไง
ค่ะ อ่า
คุณชมพูนุชนะ
ค่ะ
คุณชมพูนุชครับคุณชมพูนุช ทำอะไรอยู่ตอนนี้
คุณนุช
คุณนุช ติดไง
ได้เต็มเต็มได้เต็มเต็ม
อ่ะ
ก็ตอนนี้นุชทำเกี่ยวกับการขายออนไลน์นะคะ
ครับ
เป็นเซรั่มทารักแร้แทนโรลออนนะคะเพราะปกตินุชแพ้โรลออนแต่เซรั่มของเราเนี่ยนะคะเป็นเหมือน
อืม
all in one นะคะสามารถทารักแร้ให้ไม่มีกลิ่นรักแร้ขาวใสแล้วยัง
อืม เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับใต้วงแขน
ใช่ค่ะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือเป็นเหมือน
อ๋อ
all in one สามารถทาในจุดที่ ดำคุณแม่ท้องลายหรือว่าขาหนีบดำส่วนไหนดำดำทาได้ช่วย
อ๋อ
นี่ไง
ได้
เมื่อกี้พอพูดปุ๊บอย่างนี้ก่อนเลยนะ
กลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
อ่า
เตรียมเออ
เออเออหรือเปล่า
อ่ะไม่ใช่โจเนี่ยต้องทาทั้งตัว
มีกลิ่นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
โจเนี่ยต้องทาทั้งตัว
ทาทั้งตัว
นุช
โอ้โหคุณอะไรคะ
เออ
ขนาดนั้นเลย
เออ ใช่เนี่ย
ได้
ในปากในอะไรเนี่ยทาให้หมดเนี่ยทาทั้งตัว
โอ้ ค่ะ
มีทุก
ดำขนาดนั้นเลย
เออทุกอย่าง
ดำตรงไหนทาตรงนั้น
ใช่
มีกลิ่นตรงไหนช่วยได้
เหรอครับโอ้โ
ค่ะ
เนี่ยอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
ห
อ่ะ
<laughs>
มัน
ฟันขาวไงฟันขาวเราโชว์ฟันขาว
ออกมาเป็นแนวข้างบนฟัน
นั่นหนวดนั่นหนวด
อ๋
อ๋อ
ไม่ใช่นี่หนวด
อ อัน
คนละเรื่องกัน
นี้ก่อนทาต้องโกน
เออคนละเรื่องกันเอาแล้วไปรู้จักสินค้าได้ยังไงครับ
เออ นุชจ๋า อ่ะ
ค่ะก็พอดีดูทาง TV นะคะเห็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ท่านหนึ่งนะคะก็ออกบอกว่ามีเขาทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาตัวหนึ่งเขาบอกว่าเป็นสินค้าที่
อืม
เน้นกลุ่มว่า ราคาไม่แพงขายง่ายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เจ้าของผลิตภัณฑ์อยากจะให้แบบว่า
อืม
คุณแม่บ้านหรือว่าคนที่อยู่กับบ้านอย่างรุ่นอย่างคนพิการที่ออกไปไหนลำบากอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ได้มีรายได้เสริมแต่ถ้าขายไปนานๆจนชำนาญเนี่ยเป็นรายได้หลักได้เลยนะคะ
อ
โอ้
ค่ะ
ืมเนาะเอานุชจ๋าแล้วอย่างนี้เนี่ยนุชหาลูกค้ายังไงอะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกบ้านเนาะ
อืม
ค่ะก็หนูคิดว่ายุคนี้เป็นยุคอินเทอร์เน็ตเนาะ
ค่ะ
แล้วทุกคนเล่นโซเชียลแน่นอนนะคะ
อืม
หนูก็เลยเริ่มเล่นโซเชียลก็เนี่ยค่ะโพสต์บอกเพื่อนเริ่มจากการบอกเพื่อนๆในโซเชียลใน Facebook ในไลน์อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็ทั่วๆไปก็ค่อยๆมีคนสนใจเอ๊ะมันคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะเริ่มมีคนสนใจโอ้
อืม
อื
feedback กลับมาดีนะคะ
ม ดีไหม
ดีเนาะ
ค่ะดีดี
อ้าวแล้วแบบมีไลฟ์ไหมเดี๋ยวนี้เขาต้องไลฟ์นะ
อ๋อ
มีไลฟ์บ้างไหม
กำลังจะแต่ว่า
กำลังจะ
คนขายมาก่อนเรียกหัวหน้าทีมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะช่วยกันเหมือนพี่น้องเลยจะช่วยกันช่วย
ค่ะ อืม
แบบว่าเวลาไปไหนลำบากใช่ไหมคะเขาก็จะไลฟ์มาสอนทุกวันทุกวัน
ค่ะ ไลฟ์สดสอนเราเลย
ใช้ไลฟ์สดค่ะไลฟ์สดสอน
อืม
มีสอนมีแบบอ๋อเบื่อแล้วแจกของรางวัลหน่อยนิดนึงอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะมีเล่นเกมมีอะไรด้วย
อะไรอย่างงี้อ๋อ ตะกี้ป่ะนะที่ตะกี้นี่ตอนที่พี่มาใหม่ๆใช่ไหมเขามากัน
ใช่ ค่ะใช่ค่ะที่จะมาช่วยให้
อืม
เออ
กำลังใจดูแล
ลุมกันเต็มเลยคุณผู้ชมตะกี้มาอยู่นะนาง
ใช่ ค่ะ
ผมว่าดีมากๆดี
ก็มาช่วยกันเออ
น่ารักมากเลยคือเป็นคุณแม่บ้านอย่างนั้นนะคะเห็นอย่างนั้นอ่ะ
มากๆดีมากๆนี่ผมหมายถึงว่าคุณนุชนะมาทำอะไรแบบนี้
อืม ใช
นึกออกมาแล้วก็เจอช่องทางตัวเอง
่ ใช่
ใช่
คือไม่ได้ย่อท้อต่ออุปสรรคไงถึงแม้ตัวเองเป็นคนพิการ
ค่ะ
ใช่พิการอ่อนแรงแต่เราไม่อ่อนใจ
อ่าเห็นไหม
อ่าอ่า
ค่ะ
แล้วคุณล่ะครับมีนโยบายของตัวเองไหมคติไหม
เรา ไม่มี
เหรอแต่นี่
เลย นั่นอยู่ได้ไงไม่รู้งง
อยู่กับเพชรไม่อ่อนแรงแต่เพลียใจ
แต่ว่าคนอื่นไม่ได้พูดอย่างนั้นนะคะ
น่าใช่
<laughs>
และ
ไหม
เอาแต่จริงๆนะให้กำลังใจนะ
อ้าว แต่อยากจะถามนุชเหมือนกันว่านุชเป็นอะไรมาอะไรเงี้ยค่ะเป็นคนพิการอะไรเพราะว่าก็เห็นแบบนั่งหน้าตาแบ๊วเนาะไม่มี
อืม
อ่าก็
อะไรที่แบบว่าดู
เหมือนขยับได้อะไรได้คือนุกเป็นจาก กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่คือมันมาจากหลายสาเหตุนะ
อ๋อ ค่ะ
พี่เพชรนะคะคุณเพชรของนุชนี่มาจากว่าอยู่ดีเนี่ยเซลล์ประสาทไขสันหลังเนี่ยมันเริ่มทำงานน้อยลงเสื่อมไม่
ครับ
อ๋อ
ส่งสัญญาณไปยังกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อต่างๆเราอ่อนแรง
อ๋อ
มีสาเหตุไหมครับเนื่องจาก
เขายังไม่พบสาเหตุที่แท้จริงนะคะทางแพทย์
แต่ตะกี้ที่คุยกับนุชเนี่ยค่ะนุชบอกว่าคือรู้สึกว่าเดินแล้วแบบเหนื่อย
ครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อยอะไรเงี้ย
อาการอาการนั่นคืออาการเริ่มต้น
เออ
ใช่
ใช่ตั้งแต่อายุ 13นะ
เหมือนพี่คนหนึ่งจำ โอ้
ค่ะตอนแรกๆเลยนะคะที่อาการแรกๆอ๋อยัง
แต่ตอนนี้เข้าไปนี่50แล้วนะ
เออ
ค่ะยัง
ยัง
ยังขัดขาไง
เราไม่น่า
เห็นว่าคุณ
นะคะ
ฮะ
นุชสวยกว่าเดี๋ยวกระซิบอุ๊ย
เฮ้ยผิดด้านละผิดด้านละผิดด้าน
ปิดนะ เห็นว่าคุณนุชสวยกว่า
เอ้ยผิดด้านอยู่
<laughs> ถ้าปีนี้พี่เพชรเขาจัดมิส WheelShare รบกวนประกวดด้วยนะครับ
เออ
สวยน่ารักนะ
เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัวมงลง
น่ารักนะ เอ
มงลงด้วยนะ
อมองลงจ้า
กลัวมงลงกลัวมงลง
เป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็ไม่ย่อท้อ
ใช่ ใช่
ค่ะ
นะครับ
นุชจ๋าแล้วตอนนี้นี่เริ่มขายได้หรือยัง
ก็เริ่มมีลูกค้า feedback เข้ามาเริ่มมีลูกค้าแล้วก็มีคนที่อยากจะขายมนุษย์ก็สนใจกันเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใช้ง่ายซื้อง่าย
ค่ะ
อืม
ราคาไม่แพงนะคะเป็นอะไรที่จับต้องได้แล้วก็ใช้หมดไป
แล้ว อ่ะแอบถามนิดนึงว่าถ้าขายของออนไลน์เนี่ยคือพี่ก็ขายอยู่เหมือนกันไงบางอย่าง
อืมค่ะ
อืม
เออ
ทำทุกอย่างเลยนะคุณเนี่ย
ค่ะ
คุณอยากทำทุกอย่างเลย
ทำอยากทำอะไรก็ทำทำเลยเจ๊งบางทีเจ๊งเจ๊ง
<laughs> ใช่ใช่ ไม่เป็นไรอ่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่ค่ะ
เออใช่ถูกต้องเจ๊งเราก็เริ่มใหม่ไง
ค่ะ
แล้วทีนี้เวลาที่เราจะต้องส่งของเนี่ยนุชไปส่งยังไง
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็มีแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกอะค่ะก็จะมี
มีทีมมี
ทีม
ทีมก็
ทีม
ทีม
จะช่วยกันนะคะที่จะช่วยแล้วพอเราส่งไม่ได้แล้วก็ฝากทีมส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เจ๋ง
ใช่
อืม
นะ
ช่วยกันเพราะเดี๋ยวนี้เรามีช่วยกันโอ้ยคนไทยน้ำใจสุดยอดอยู่แล้วนะคะ
เออ นะตอนนี้นะ
แล้วเดี๋ยวนี้ระบบโลจิสติกส่งของง่าย
ใช่
เออถูกการมีหลายบริษัทมารับถึงบ้านบ้าง
ขึ้นเยอะ อืม
ค่
ราคาถูก
อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ะ
ใช่ราคาถูก
ใช่
อืม
ราคาถูก
ราคาถูกด้วย
เขา
นะคะ
เขาวัดจากอันนี้นะบางทีเขาก็วัดเป็นแบบกว้างคูณยาวน้ำหนักกว้างคูณยาวคูณสูงบวกน้ำหนักอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่
มันก็ประมาณ100แต่ส่งเชียงใหม่อะไรเงี้ยนะ
อืม
เออถูกมากเพราะฉะนั้นการดำเนินงานหรือว่าการดำเนินชีวิตของคุณนุชเนี่ย
เออ ค่ะ
ผมว่า work อืม
สำหรับคนพิการนะคะหรือว่าสำหรับ
อืม
พี่ๆน้องๆอะไรอย่างนี้นะที่แบบว่าอยากจะทำงานที่บ้านไม่สะดวกที่จะเดินทางออก
ใช่
ครับ
ไปนอกบ้านเพราะตอนนี้ก็แบบว่ารถติดเลยนู่นนี่เนาะ
อืม
อืมมลภาวะอีกนะคะ
เราก็ ใช่อาจจะ
ใช่
ฝุ่นควันเยอะ
เป็นแนวทาง
ใช่
เออ
สมมุติว่าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วก็สนใจ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับนี่ role model เลยอยากให้คุณนุชเป็นต้นแบบ
โอ้โห ค่ะดี
ในการให้กำลังใจเนาะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะยินดี
ให้กำลังใจแล้วก็อย่างน้อยก็ทำให้ทุกคนลุกขึ้นมา
พูดคุยได้นะคะทักทายมาพูดคุยได้
เนาะ ครับ
นุชจ๋าแล้วเห็นอารมณ์ดีแบบเนี้ยนะ อุปสรรคในชีวิตมีบ้างไหมมันคืออะไร
ตอนนี้จะมีทีมงานคนสวยมาช่วยเราด้วยค่ะทีมงานคนสวยจะช่วยพี่แพ็คเพราะว่าพี่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะแต่เราไม่อ่อนใจเราก็จะ ทำงานได้ออนไลน์
สุดยอดตรงนั้น
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
เราก็ต้องเริ่มจากการแพ็คของสินค้านะคะแพ็คสินค้าที่เราจะขายลงบรรจุภัณฑ์ก่อนนะคะลงแล้วเราก็เตรียมตัวส่งตอนนี้จะมีทีมงานคนสวยมาช่วยเราด้วยค่ะทีมงานคนสวยจะช่วยพี่แพ็คเพราะว่าพี่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะแต่เราไม่อ่อนใจเราก็จะ ทำงานได้ออนไลน์ค่ะ
สุดยอดตรงนั้นแหละอ่อนแรงแต่ไม่อ่อนใจ
ช่วยกันนะคะช่วยกันในการแพ็คของให้ลูกค้าตอนนี้ก็ ดีมากเลยลูกค้าเริ่มสนใจเยอะนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ ทารักแร้แทนโรลออนเนาะค่ะช่วยให้
ใช่
รักแร้ขาว และเป็น all in one ด้วย
วันนี้มันมีสามออเดอร์เนาะ
แล้ว เราก็
อ่า
เนี่ยค่ะออเดอร์เริ่มจะเข้ามาเยอะแยะแล้วค่ะ <laughs> ผู้คนเริ่มสนใจ
มีอันนี้
ค่ะถ้าใครสนใจก็
50
ทักไลน์ @ไลน์นุช8หรือ Facebook ชมพูนุชกรินทะ ทักทายเข้ามาพูดคุยมาเป็น คนขายด้วยกันได้นะคะสนใจค้าขายออนไลน์เนี่ยค่ะก็จะทำงานอย่างเงี้ยนะคะลง Facebook ลงไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำงานไปด้วยหาลูกค้าไปด้วย
อันนี้เขาเปิด50
อ๋อออเดอร์เริ่มมาเยอะแล้วนะคะเริ่มมาเยอะแล้ว
ใช่เปิด 50
ค่ะ ใครสนใจรีบเลยนะคะ ช่วยกันค่ะ
ผมว่าคุณนุชเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในเรื่องของการให้กำลังใจในเรื่องของการทำตัวให้เป็นประโยชน์เป็น working woman
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ WorkatHome ด้วย
ยินดีค่ะ
ใช่สำหรับคนพิการนะคะหรือว่าคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะก็อาจจะใช้แนวทางของน้องนุชนี่แหละ
อืมใช่
ไปลองทำดูก็ได้
ครับ
อาจจะไม่ต้องเหมือนกับน้องนุชนะคะก็คือ ลองดูว่ามาปรับใช้กับชีวิตเรายังไง
ใช่
ค่ะ
เนาะ
อย่างน้อยผมอยากให้คุณนุชเนี่ยแนะนำตัวเองหน่อยเผื่อใครอยากจะปรึกษา
ได้ค่ะยินดีเลยนะคะ
ครับผม
ก็แอดมาหาชมนุชได้นะคะที่แอดนุช8นะคะ NU มีแอดด้วยนะคะแอดนำหน้าแล้วก็ NUCH แล้วก็เลข8ตัวหนึ่งนะคะแต่ถ้า
อืม
อืม
เป็น Facebook นะคะก็เข้ามาทักทายกันได้ชมพูนุชนะคะภาษาไทยนะคะแล้วก็เว้นวรรคและนามสกุลกาลินทะค่ะ
เนาะเขามีครบเครื่องนุชจ๋าแล้วทุกวันเนี้ยคือนุชบริหารจัดการร่างกายหรือว่าบริหารจัดการเวลายังไง
อืม ดีมากๆอืม
ตื่นเช้ามายังไงอะไรยังไงอะไร
ชีวิตประจำวันนะครับ
ตื่นเช้ามาเนี่ยนะคะก็ทำกิจกรรมส่วนตัวก่อนเนาะ
อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ค่ะให้เรียบร้อยแล้วก็ว่างก็จะเนี่ยค่ะ
เริ่มทำงานละอืม
เข้าขายออนไลน์ค่ะเริ่มขายออนไลน์เริ่มถ้ามีรับพิมพ์งานรับทำอะไรขายของออนไลน์ไปตลอดค่ะก็จะมีรับพิมพ์งานในโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
รับพิมพ์งานด้วยเหรอ อืม ค่ะ
เก่งอ่ะ
เออเนาะ
ขายแล้วก็
จริง
อย่างว่านะคะถ้าเกิดว่าสนใจก็เลือกเนี่ยค่ะรถเข็นอย่างรถเนี้ยหรืออย่างค่ะที่
รถเข็น นางขายรถเข็นด้วยจ้า
ค่ะขายด้วยขายด้วย
ทำทุกอย่างนะ
ก็ปรึกษาได้นะคะให้คำปรึกษาได้ว่าจะเป็นรถ
ขายทุกอย่างยกเว้นหัวใจ
เข็น ค่ะอันนั้นก็ สมัครกันมาได้เหมือนกัน
นี่
<laughs> รับสมัครนายกนะคะไม่ใช่นายกคือจะมายกรู้ได้ค่ะ
<laughs>
นะคะ
มุกเยอะด้วยอ่ะนะครับ
นะนะ
สนุกนะคะเฮฮากันเวลานี้จิตแจ่มใสเนาะค่ะ
อ่ะ นุชจ๋าเราเห็นอารมณ์ดีแบบเนี้ยนะ อุปสรรคในชีวิตมีบ้างไหมมันคืออะไร
ค่ะมีค่ะทุกคนย่อมมีอุปสรรคนะคะแต่ว่าเราไม่ท้อแท้ท้อถอยเนาะอุปสรรคที่เหมือนคนส่วนมากทั่วไปเหมือนกันแต่คนพิการเรานี่ตอนนี้คืออุปสรรคในการเดินทางนะคะการเดิน
ค่ะ
อืม
ทางเนี่ย
เออ
มันเป็น
มันเป็นอุปสรรคสำหรับคนพิการทางกาย
ใช่ค่ะโดยเฉพาะคนพิการกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะ
ค่ะ
ต้องใช้รถเข็นไฟฟ้าเนี่ยยิ่งไปยากไปลำบาก
แล้วนุชแก้ไขอุปสรรคยังไงอะคะ
ก็เลยเนี่ยนะคะก็จะเปลี่ยนเนาะวิกฤตให้เป็นโอกาสก็เลยมาเนี่ยค่ะทำตรงนี้ค้าขายออนไลน์นะคะพยายามทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์
อืม เออโดยที่แบบว่าอาจจะไม่ต้องเดินทาง
ซื้อของออนไลน์ขายออนไลน์ใช่ค่ะ
ค่ะ
ผมว่าวันนี้นะครับหลายๆคนได้ชมคุณนุชนะแล้วรู้สึกชมอย่างเดียวไม่พอชื่นชมด้วยนะครับในกำลังใจ
อืม
แนวทางที่มองชีวิตในเชิงบวกเนาะผมว่าอุปสรรคเดินทางทุกคนมีอุปสรรคหมดอะไม่พิการก็ต้องเดินทาง
ใช่
เออ
แล้วรถก็ติด
รถติด
ใช่
ยังไงแต่เรามองเป็นบวกว่าเอ้ยเราก็ทำงานอยู่ที่บ้าน
ค่ะใช่
ค่ะ
ทุกอย่างก็ ราบรื่นไปด้วยดี
ค่ะ
มีทีมงานที่ดีทำเกี่ยวเรื่องความสวยความงามที่เราชอบ
ค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชมพูนุชมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะชมเราทางออนไลน์บ้างเราก็มีนะ
ไม่ธรรมดา
เรามีทาง Instagram เรามีทางอะไรนะ
IG YouTube
YouTube แล้วเราก็มีทาง
Facebook
Facebook ด้วยนะคะ
เอ๊ะนี่รายการใคร
search คำว่า Wheelchair นะคะแปลว่าแบ่งปันจากหมอหมุนจ้า
Wheelchair ครับผม
ค่ะ คุณผู้ชมยังไปไหนนะช่วงหน้านะคะเรายังมี DIY Wheel รออยู่ค่ะแป๊บเดียวค่ะ
ก็อยากจะบอกว่านะคะให้คนพิการทั่วไปนะคะนุกก็เป็นกำลังใจเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นคนพิการคนพิการยุคนี้เราต้องเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังเนาะให้ทุกคนมีกำลังใจโดยการที่แบบหาอะไรทำหาขายของเพื่อเราจะได้มีเพื่อนใหม่ๆนะคะพบปะพูดคุยกับผู้คนจะทำให้เราแบบรู้สึกสดใสมีกำลังใจมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะแล้วก็ยังถ้าขายของแล้วก็ยังนอกจากมีกำลังใจแล้วยังได้เงินได้รายได้ที่จะมาเสริมสร้างทำสิ่งต่างๆได้อีกมากมายอะค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนมาพูดคุยกับนุชก็ได้นะคะยินดีนะคะก็อยากจะเพิ่มเติมว่าในยุคนี้มัน ในการเดินทางก็ลำบากอะไรเนี่ยคะในเมื่อเราเป็นยุคอินเทอร์เน็ตแล้วยุคออนไลน์แล้วนะคะเราก็เนาะใช้ทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์มาให้เป็นประโยชน์กับชีวิตเราเพื่อให้มีความสะดวกสบายกับคนพิการมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อยากจะฝากตรงนี้นิดนึงนะคะ
ในวันนี้นะโมก็จะมาพาทุกคนมาทำของน่ารักน่ารักกัน ทั้งผู้พิการและผู้ไม่พิการก็สามารถทำได้นะคะ และอุปกรณ์ที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือที่ใส่ปากกาจากแกนทิชชู่นั่นเองค่ะ
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
สวัสดีค่ะ มาพบกับนโมอีกแล้วนะคะ ในรายการ Wheelchair ช่วง DIY Wheel ค่ะ ในวันนี้นโมก็จะมาพาทุกคนมาทำของน่ารักน่ารักกัน ทั้งผู้พิการและผู้ไม่พิการก็สามารถทำได้นะคะ ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่านโมจะพาไปทำอะไร ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ และอุปกรณ์ที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือที่ใส่ปากกาจากแกนทิชชู่นั่นเองค่ะ อย่างนี้เลยน่ารักใช่ไหมล่ะคะโอเคค่ะ ต่อมาเดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ทำมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ แกนทิชชู่ที่เหลือใช้จากทิชชู่ที่ทุกคนใช้กันที่บ้าน 6 อันค่ะ ต่อมานั่นคือเศษผ้านะคะ เราตัดให้เป็น 2 สีนะคะจำนวน 12 ชิ้นค่ะ ปืนกาวค่ะกรรไกรนะคะ กาวลาเท็กซ์ค่ะ กระดาษแข็งเศษผ้า2สีนะคะ ของนโมจะใช้เป็นสีนี้ อีกด้านหนึ่งเป็นสีนี้ค่ะ ที่ใส่ปากกานี้นะคะ รับรองว่าใครมีที่บ้านเนี่ยต้องเก๋แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาผ้าเนี่ยมาแปะบนแกนกระดาษทิชชู่ก่อนนะคะ โดยที่เราจะทากาวบนขอบผ้าทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้นะคะทุกคน ทุกคนไม่ต้องทากาวเยอะมากนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผ้าจะเปียกเกินไปนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถเลือกผ้าลายที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ อย่างนโมเนี่ยชอบเป็นสีเขียว สีเหลือง สีชมพู ก็จะเลือกลายที่ตัวเองชอบมาเลยค่ะ เมื่อทากาวเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ก็จะนำผ้าเนี่ยแปะไปบนแกนกระดาษทิชชู่ แปะให้พอดีครึ่งหนึ่งของแกนกระดาษทิชชู่นะคะ ทุกคนค่อยๆแปะไม่ต้องรีบนะคะ ระวังกาวเลอะมือกันด้วยนะคะ ทุกคน พอแปะเสร็จแล้วอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแปะกาวที่ผ้าชิ้นที่2ต่อค่ะ ชิ้นนี้นโมเลือกมาเป็นสีเหลืองนะคะ ทากาวลงไปทั้งสองด้านเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นแปะลงไปบนแกนกระดาษทิชชู่อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะคะ วัดให้พอดีกับขอบแกนกระดาษทิชชู่ค่ะ พอแปะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้มาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราได้มาแล้วครบ 6 อัน ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อได้มาครบ 6 อันแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนเตรียมกระดาษแข็งที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ย มาแปะผ้าทั้ง2ด้านโดยใช้กาวลาเท็กซ์ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ย นโมก็จะนำแกนกระดาษทิชชู่ที่เราแปะแผ่น ที่เราแปะผ้าไว้แล้วเนี่ย มาแปะลงบนกระดาษแข็งนะคะ โดยใช้ปืนกาวค่ะ ให้ทุกคนยิงปืนกาวลงไปที่ขอบแกนกระดาษทิชชู่แบบนี้นะคะ ค่อยๆทำนะคะ ทุกคนระวังร้อนด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำเนี่ยขอให้ผู้ปกครองดูอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ เมื่อครบรอบแล้วนะคะ ก็แปะลงไปบนกระดาษแข็งที่แปะผ้าแล้วที่เราเตรียมไว้ค่ะ ค่อยๆแปะไปทีละอันนะคะ จริงๆแล้วทุกคนสามารถแปะไปตามรูปทรงที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นแนวสูงยังไงทุกคนก็สามารถประดิษฐ์ได้เลยค่ะ แต่กาวร้อนระวังอย่าให้เยอะเกินไปนะคะ เหลืออีกอันนึงนะคะ ตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหมคะว่าจะออกมาเป็นยังไง ค่ะ น้ำโมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน และเมื่อเราแปะเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ น่ารักใช่ไหมล่ะคะ อย่าลืมไปลองทำตามกันนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือผลงานที่นโมได้ทำออกมาเสร็จแล้วนะคะ น่ารักมากเลยใช่ไหมคะทุกคน ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการประดิษฐ์ของในรายการ Wheelchair ช่วง DIY View ในวันนี้ค่ะ ในสัปดาห์หน้านโมจะมาพาทุกคนไปทำอะไร ต้องรอติดตามชมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ